ซันโบโรโปรแกรมบอลวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองคู่เด็ดประจำวันนี้ครับเริ่มกันที่คู่แรกปาเลสติโนพบกุยาบาอีซีต่อศูนย์กำแพง สองถึงสองจุดห้า ห้านัดล่าสุดปาเลสติโนชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ห้านัดล่าสุดกุยาบาชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ตัวจริงที่คาดฝั่งปาเลสติโนครับมีไบอัน คาราสโก โจอาบริโก คริสเตียนโซเลส และโจนาธาน เบติเนส ตัวจริงที่คาดฝั่งกุยาบาครับมีอิซิโดปิต้า เคลสัน รามอน และเดนิสันครับผ่านไปสักพักแล้วที่ทั้งสองฝ่ายไม่เคยเล่นเกมบนเวทีใหญ่ขนาดนี้ครับและคาดว่าเราน่าจะได้เห็นการแข่งขันที่มีความกังวลระหว่างทั้งสองทีมเพราะทั้งคู่อาจต้องหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้มากกว่าสิ่งอื่นใดมาเป็นอันดับแรกครับสกอร์ที่คาดปาเลสติโน ศูนย์ต่อศูนย์ คุยาบาเซโรโปเตโนพบแอตเลติโกพาราเนเซ่ต่อศูนย์กำแพง สองถึงสองจุดห้า head to head คู่นี้เซโรโปเตโนชนะไป สอง แพ้ หนึ่ง ห้านัดล่าสุดเซโรโปเตโนชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ห้านัดล่าสุดฝั่งพาราเนเซ่กับชนะไป สาม แพ้ สอง ตัวจริงที่คาดปาเลสติโนมีฟรานซิสโกดากอสตาฮวนอิตูเบกาเบรียลอากวาโยและฟิลิสดามอต้าครับตัวจริงที่คาดฝั่งพาราเนเซ่ครับมีกอนซาโล มาทิสอานีเฟอร์นันดินโย ปาโบเฟลิเป้ เตเซราและจุลิมาครับเป็นครั้งแรกในศึกโคปาซูดาอเมริกาน่าที่ทั้งสองทีมจะเผชิญหน้ากันในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายผ่านไปแล้วกว่า สอง สัปดาห์นับตั้งแต่เฟอร์ติโนลงเล่นเกมครั้งสุดท้ายและเมื่อพิจารณาจากการพักยาวคาดว่าพวกเขาอาจต้องใช้เวลาสักพักในการหาจุดยืนในเกมนี้ครับฝั่งพาราเนเซ่ก็คงไม่ยอมแพ้กับเกมน็อกเอาท์นี้เหมือนจะหยุดไม่อยู่คาดว่าในเกมนี้พวกเขาจะหาจุดทำประตูเฉือนชนะไปได้ในที่สุดครับสกอร์ที่คาดเซโรโปเตโน ศูนย์ต่อหนึ่ง แอตเลติโกพาราเนเซ่หากชอบและถูกใจโปรดกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เมาบอลด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ